สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถเก๋งราคาเบาๆนะคะอ่าเป็นรถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ ลูกค้าปีใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าเป็นรถ Mitsubishi Mirage นะคะ คันนี้เป็นรถ ห้า ประตูอ่าอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะคะ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน นะคะ ลูกค้างวดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะคะ คันนี้ใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู ภายในเอ่อภายนอกตัวรถกันนะคะว่า จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เริ่มกันที่ไฟตาคู่หน้านะคะ ลูกค้าไฟตาคู่หน้านี่ก็ส่องสว่างปกตินะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดูนะ อ่าไฟต่างๆของเราออกปกตินะคะ ลูกค้า อ่าตัวนี้เป็นไฟหรี่เนาะโอเคตัวนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างปกตินะคะอ่าอันนี้แอดมินเปิดไฟ ขอทางนะคะ เป็นไฟฉุกเฉินนะ ตัวนี้อ่ามีความส่องสว่างตั้งแต่ตัวหน้าไฟอ่าไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะมีไฟฉุกเฉินติดอยู่ด้วย และก็ด้านข้างกระจกทั้งสองฝั่งก็ติดเช่นกันนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นไฟ daylight นะคะ ลูกค้าก็ส่องสว่างปกติทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าด้านหน้าก็จะคล้ายๆว่าใส่สเกิร์ตนะคะ แต่ว่ามันเป็นชุดแต่งของตัวมันเลยนะ ตัวนี้มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านข้างก็มีติดให้นิดหน่อยนะคะ เหมือนสเกิร์ตเนาะ อ่าเป็นรอบคันเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขานะคะ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยนะคะ ลูกค้าก็อ่าเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ตรงกลางเป็น อ่ารูๆคล้ายๆรังผึ้งนะคะ ตัวนี้ อ่าเขาก็ออกแบบมาโอเคกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีตาสัญลักษณ์ของมิตซูให้นะคะมิตซูบิชินะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะคะ ลูกค้าแต่หากลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะติดไฟตัดหมอกก็สามารถไปใส่เพิ่มได้นะคะ มาเดี๋ยวมาชมกันด้านข้างนะคะว่า ล้อเราจะสวยแค่ไหนนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างคะลูกค้ากับล้อแม็ก อ่ายกชุดของเราเลยตัวนี้เนาะก็เป็นแม็กฟรีนะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นแม็ก หกก้านนะคะ ลูกค้าก็หกก้านใหญ่ๆเนาะแบ่งออกมาก็จะเป็นประมาณสิบสองเล็กๆนะคะอ่าตัวน็อตตัวนี้เป็นน็อตสี่รูนะคะ แต่งสวยๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ติดให้ฟรีเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ตรงนี้เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะคะ ใครที่มองเผินๆอาจจะมองว่าเป็นไฟ อ่าเลี้ยวตามดแต่ไม่ใช่นะคะ ลูกค้ามันเป็น ชุดแต่งของมันเนาะเป็นสีโครเมียมธรรมดาเฉยๆเพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวก็ติดอยู่ที่ปลายกระจกมองข้างของตัวรถนะคะอ่ะกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะลูกค้าเป็นสีดำเงานะคะและด้านบนตัวนี้ของประตูทั้งสี่บานนะคะก็จะมี กันศาสตร์ให้นะคะก็เป็นกันศาสตร์ตรงรุ่นนะตัวนี้อ่ามันจะมี สติกเกอร์ ติดอยู่นะคะว่ามิลาดนะคะ แล้วก็ที่จับเปิดประตูตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะคะประตูสามารถเปิดปิดได้ปกตินะคะลูกค้าไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานนะแล้วก็ไม่มีเสียงก็แกะด้วยนะคะลูกค้าอ่ารถของเราไม่ได้เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะการันตีได้เลยตัวนี้นะคะจะมีที่ครอบกันรอยให้ด้วยนะคะของประตูทั้งสี่บานเลยนะคะตรงที่จับเปิดประตูเนาะ มาขยับมาด้านหลังค่ะ ในตัวของด้านหลังนะคะลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างสวยไหมคะด้านหลัง อ่ะแสงสะท้อนเข้ามานี่คือแบบสีเงามากนะคะอันนี้สีธรรมดาสีแท้สีเดิมจากศูนย์เลยนะคะลูกค้าไม่ได้ทำสีนะคันนี้อ่าไฟเบรกดวงที่สามด้านบนก็ส่องสว่างปกตินะคะไฟท้ายก็ส่องสว่างเช่นเดียวกันนะคะไฟทุกดวงไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะไฟทับทิมด้านล่างก็มีให้ถึงสองตัวซ้ายขวากันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ด้านหลังห้องเก็บของนะคะ อ่ะ ตัวด้านหลังห้องเก็บของนะคะลูกค้าก็จะมีถาดรองวางของให้ด้วยนะคะตัวนี้สามารถพับได้หรือถอดออกก็ได้นะคะลูกค้า ตัวนี้มันจะเกาะอยู่ด้านบนนะแต่ว่า ทีมช่างอาจจะทำความสะอาดก็เลยถอดออกนะคะปกติมันจะติดอยู่ตรงนี้แล้วเวลาเราเปิด ฝากระโปรงขึ้นมันก็จะดึงขึ้นประมาณนี้มันทำให้ข้างล่างกว้างแล้วก็บรรทุกของได้เยอะขึ้นนะคะโดยที่ไม่มีตัวนี้ กีดกั้นเนาะหรือจะถอดออกไปเลยก็ได้นะคะสามารถถอดออกได้นะคะลูกค้าถอดเก็บได้เลยนะ อ่าโอเคแล้วก็ในตัวของด้านล่างนะคะก็จะมีชุดแม่แรงให้ด้วยนะคะลูกค้าอ่าชุดแม่แรงเปลี่ยนถ่ายล้อนะคะล้ออะไหล่เราก็มีให้นะคะลูกค้า อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่นี่เองนี่ตัวนี้ล้ออะไหล่ยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะลูกค้าน่าจะยังไม่ได้เคยใช้งานนะ อ่ารถของเราทุกคันมี ล้ออะไหล่ให้พร้อมกับชุดแม่แรงให้นะคะคันไหนที่ไม่มีให้เราก็มีให้นะคะไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็เราก็ยังมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นก้านที่ปัดน้ำฝนนะคะส่วนยางปัดน้ำฝนตัวนี้หากสึกล้อเราก็เปลี่ยนให้นะคะลูกค้า ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันเราเช็คสภาพก่อนส่งมอบทุกคันนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าจะมีลูกเล่นและสวยงามแค่ไหน อ่าเปิดเข้ามานะคะ ลูกค้าก็เริ่มต้นจากที่ฝั่งคนขับนะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ ก็เช่นเคยเนาะอ่าประตูฝั่งด้านคนขับนะคะ ตรงที่พักแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าเป็นพลาสติกนะคะ ตัวนี้อ่าครอบอยู่นะคะ แล้วก็จะมีตัวอ่าปรับระดับของกระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ สามารถกดก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกตินะคะ และส่วนฝั่งทางด้าน ตรงข้ามนะคะ ก็ ตัวนี้ไม่ได้เป็น กดค้างนะคะ ก็คือเราต้องกดค้างไว้นะ ไม่ได้ออโต้นะคะ โอเคอ่ะ แล้วก็ที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ จะอยู่ตรงที่คอนโซลข้างหน้านะคะ ลูกค้าข้างๆกับพวงมาลัยเนาะก็ตัวนี้สามารถปรับใช้งานได้ปกตินะคะ ซ้ายขวาของกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ มาต่อกันที่พวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ ในโหมดของ อ่า ใช้งานตัวนี้นะคะ ที่อยู่ตรงพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าสามารถกดได้เลยนะคะ กดจากตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมอ่าอยู่ที่หน้าจอตัวโน้นนะคะ มันจะไปแสดงตรงโน้นนะ นี่ตามนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็มีโหมดสั่งการด้วยเสียงให้ด้วยนะคะ จะรับสายโทรศัพท์จากตรงนี้ก็สามารถกดได้เลย รถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาดูกันที่หน้าปัดเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าใช้งานไปแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเองนะคะ ตัวนี้อ่าไมล์แท้นะคะ คันนี้ไม่ได้กอนะ รถของเราทุกคันนะคะ ไมล์แท้ทุกคันไม่ได้กอเลยนะคะ เป็นไมล์แท้จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆของตัวเครื่องรถอ่าโชว์นะคะ หากรถมีปัญหานะคะ ก็จะมีไฟเตือนโชว์อยู่ที่หน้าปัดตัวนี้ก็ช่วย save การเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่ให้เรานะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเกียร์ให้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์ P นะคะ ก็อ่าเป็นเกียร์ว่างนะคะ ลูกค้ามันก็จะขึ้นแจ้งอยู่นะคะ แล้วก็ ปริมาณน้ำมันนะคะ ก็จะเตือนกระพริบกระพริบแบบนี้แสดงว่าน้ำมันจะหมดนะคะ แล้วก็สังเกตง่ายๆนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนของตัวรถให้ดูที่ตัวถังน้ำมันรถนะคะ แล้วมันจะมีลูกศรนะอ่าตัวนี้ลูกศรอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็แสดงว่าฝาถังอยู่ที่ฝั่งซ้ายของตัวรถนั่นเองนะคะ อ่ะขยับไปที่คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าคอนโซลตรงกลางนะคะ เริ่มจากที่ช่องแอร์ด้านบนนะคะ เป็นช่องแอร์คู่นะคะ ก็ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ลูกค้าสามารถปรับซ้ายขวาได้จากตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะ หรือจะกดขึ้นกดลงก็กดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉิน ซึ่งแอดมินก็กดไว้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็เห็นกันไปเนาะ ตรงนี้โหมดนะคะ ก็สามารถกดได้ทั้งที่หน้าจอ หรือจะใช้ปุ่ม หรือจะใช้ตรงที่พวงมาลัยได้นะคะ ทั้งหมด สาม ที่นะคะ ลูกค้าสะดวกใช้แบบไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะคะ กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า ตามนี้เลย แล้วก็ด้านล่างขยับลงมา ในตัวแอร์นะคะ ลูกค้ายังเป็นแอร์แบบธรรมดานะคะ ยังไม่ใช่แอร์อ่าออโต้นะ ยังใช้มือหมุนแบบปกติอยู่นะคะ ลูกค้าอยากให้ความแรงของพัดลม หรือความแรงของ อ่าความเย็นอยู่ที่ระดับไหนก็สามารถกดปรับหมุนปรับได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ หากกระจกมีฝ้าขึ้นก็สามารถกดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ปกติเช่นกัน ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมีที่เสียบชาร์จไฟให้นะคะหนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้นะ หรือจะมีที่ต่อก้นบุหรี่ก็สามารถมาต่อได้นะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะจะมีช่องเก็บของให้พร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ แล้วก็เกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าสี่ระดับนะอ่าลูกค้าก็สามารถเข้าตามสถานะของเกียร์ที่บ่งบอกด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ ตรงช่องเล็กๆ ตรงนี้ใครเคยใครที่ยังไม่รู้นะคะว่ามันมีไว้ทำอะไรอาจจะสงสัยกันหรือไม่เคยรู้ไม่เคยลองทำนะคะ ช่องตัวนี้นะคะจะเป็นช่องเสียบกุญแจนะคะ ลูกค้าหากลูกค้ารถสตาร์ทไม่ติดนะคะรถสตาร์ทไม่ติดรถน้ำมันหมดอ่าเราใส่เกียร์ ที่ไม่สามารถขยับรถได้นะคะ อยากเปลี่ยนเกียร์ สมมุติว่าถ้ารถอยู่ที่เกียร์ P เราจะเข็นไม่ได้นะคะ ลูกค้าเราจะอ่าทำการเข็นรถหรือเลื่อนรถไม่ได้เนาะเพราะว่ารถมันดับอยู่นะคะ เราก็เราก็จะใส่เกียร์ไม่ได้ด้วย ก็ตรงนี้เขามีไว้ให้เสียบกุญแจก็คือถอดกุญแจมาแล้วก็มาเสียบที่รูนี้นะคะ ลูกค้าก็จะสามารถเลื่อนเกียร์ได้ปกตินะคะ ก็สามารถเลื่อนมาที่เกียร์ N เป็นเกียร์ว่าง แล้วก็สามารถเลื่อนรถได้นะคะ ลูกค้าโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะคะ และส่วนเบรกมือนะคะ ลูกค้าเบรกมือตัวนี้ก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ ตรงนี้สามารถ อ่ากดปรับใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า การดึงเบรกมือนะคะ บางคนกดปุ่มแล้วดึง ตัวนี้ผิดวิธีนะคะ ลูกค้าหากวิธีที่ถูกต้องก็คือไม่ต้องกดปุ่มนะ ให้เราดึงดึงขึ้นได้เลย ให้มีเสียงนะคะ อ่าแต่เวลาเอาลงก็ให้กด ลงแบบนี้อ่ะโอเค ตรงที่พักแขนนะคะ ตรงนี้ปกติอ่ารถรุ่นทั่วไปนะคะ มันจะเป็นกล่องพร้อมกับที่เก็บของนะคะ เป็นกล่องเก็บของพร้อมที่วางแขน แต่ตัวนี้นะคะเป็นที่พักแขนคล้ายๆของรถตู้เนาะ รถตู้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถพับขึ้นพับลงได้นะคะ ลูกค้า นี่ก็เล็กๆ กระทัดรัด อ่ะ ก็สมกับตัวรถแหละ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในตัวของเบาะรถกันบ้างนะคะ ค่ะ ในส่วนของเบาะรถนะคะ ลูกค้าอ่ะ ที่เราเห็นตัวนี้กลมๆมนๆอย่างเงี้ยคือเป็นการออกแบบดีไซน์มาในส่วนของรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ลูกค้าก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ต่างจากรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ ในส่วนของที่พักศีรษะตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ เบาะเป็นแบบปรับธรรมดานะคะ ลูกค้าอ่ายังใช้มือดึงแบบธรรมดานะคะ ตรงนี้แต่ว่า เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของที่นั่งอ่ะตรงนี้จะเป็นแบบหมุนนะคะ ลูกค้าหมุนขึ้นหมุนลงนะคะอ่าหากลูกค้าที่ตัวเล็กหรือคนที่ อ่าเตี้ยนิดนึงเนาะเราอยากให้ระดับการนั่งของเราดูสูงขึ้น เพื่อที่จะมองด้านหน้าได้เห็นได้ชัดนะคะ ลูกค้าก็สามารถหมุนจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับ ปรับระดับของเบาะนั่งนะคะตุอ่าตัวนี้แอดมิน หมุนเพื่อที่จะ ให้มัน มีระดับต่ำลงนะคะ ก็สามารถหมุนมาที่ด้านซ้ายนะคะ หมุนมาฝั่งซ้าย แต่ถ้าอยากให้สูงขึ้นก็หมุนไปฝั่งขวานะคะ ก็จะเพิ่มระดับ ให้นะคะ ตรงนี้ ก็เช่นกันเช่นเดียวกันนะคะ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ลูกค้าด้านหลังก็สามารถบรรจุได้ถึงสามคนนะคะ ที่พักศีรษะก็มีถึงสามที่แล้วก็ เข็มขัดนิรภัยนะคะ หรือสายเบลต์นะคะ ก็มีครบจำนวนที่นั่งนะคะ โอเค อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งภายนอกภายในของตัวรถลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งราคาเบาๆไว้ใช้งานนะคะผ่อนถูกๆนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะ เป็นรถปีใหม่ด้วยผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เองนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เงื่อนไขต่างๆ อาชีพอะไรต้องใช้เอกสารอะไรบ้างตัวนี้ออกรถง่ายไหมยากไหมตรงนี้บอกเลยนะคะว่าออกง่ายมากนะคะ ลูกค้าแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจนะคะ คือเห็นรถแล้วชอบรถแล้วอยากจองรถสามารถจองเข้ามาได้นะคะ ก็คือโอนเข้าบัญชีบริษัทได้เลยนะคะ ลูกค้าแนะนำนะคะว่าต้องเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ หากเป็นบัญชีอื่นที่ไม่ใช่บัญชีบริษัทตรงนี้เราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะ ตัวนี้ก็ฝากกันดูด้วยนะคะ ลูกค้า ก็ ใครที่ กำลังหารถไว้ใช้งานนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถของเราทุกคันไม่แท้ไม่มีกอโอเค เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ